ใช่
มึงโดนเปิดแน่ต้นบอกเลย
เอาง่ายคือฟอร์เรนเล่นเล่นง่ายในเลนแต่ว่าเราก็ไม่สนไงเราก็ไม่สู้
โอ้ยปวดขี้ว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยบันไลละ
คุณสามารถนั่งขี้ไปแล้วเล่นไปได้ไหม
โหได้อยู่นะ แต่ปัญหาคืออะไร มันจะตึงเลย โอเคเพลงเล่นคิซซี่
เหนื่อยมาก
ชิบหายละ ไม่ใช่ไปแท็กไอ้นี่ชิบหายละ
มาช่วยต้นดีกว่า
ไม่ต้องไปช่วยเมดนู่น
ไม่ก็เพลงอะไรเล่นเมด
ไม่ใช่เมดไปช่วยแครี่นู่น
ขอแท็กเวลด้วยขอเวล4ไวๆ
ไม่ไหวแล้วปวดขี้
กลาง สามตัวนะ
โอ๊ย
เอาไว้ความภูมิใจไม่แย่งคลิปกู
ขี้
ไม่เป็นเราก็ไปแท็กเวลของเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ต้นโดนแล้วไอ้ต้น
ไม่โดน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 
ล่างไปกันเยอะนะ
ปิดไมค์ก่อนนะ
โอเค
ไอ้เหี้ย มาปวดขี้ตอนเล่นเกม
อุ้ยได้ปะ สวยสวยสวย ถอยก่อนถอยก่อน ไอ้นี่หายวะ ไวแวนยังไงชีวิต ยังไม่มีใครตายสักคนหนึ่งถอยก่อน ยังไม่สี่เลย
ต้นอย่าไปบอกกับมัน
รอสี่ก่อนไฟมังกรใหญ่
แต่ไม่ต้องตกใจนะ
เพนอยู่บนนะ เฮ้ยมันจะพิมพ์กันทำไมวะไม่มาตั้งใจเล่นกันวะ ได้ได้ได้แวนมาหน่อยแวน
โอ๊ย อีห่า เฮ้ยเพนจะตายเพนจะตาย
เออเพนจะตายจริงไม่จริงนาง
Toey แฟนจะตาย
ก็คือมันรอดฟอเรนมา โอ้เสียดายดิเมื่อกี้ล้างไม่มีเพิ่งได้เมื่อกี้นี้
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทาร่าเอาแล้ว เดี๋ยวบอกนะเขาเลือกที่เอาสุดทาง
เฮ้ยนาตายาไปนะ
เป็นอยู่เฮ้ยคุณต้นเป็นอยู่นะ ยื้อได้ดีอยู่โอเคเอามังกรได้บนสอง มาจาย่าหายปะมาจาย่าหาย โอเคได้อยู่ จะ4 นาทีแล้วอย่าได้ล่างได้นะติ๊บอยู่กลาง ตาย เรียบร้อย กลางสอง
หนูเดินแหลมมาลูก
เออ เล่นปะ โอ้ยเหี้ยน่าเกลียดจัด
จริง
คือมันจะตายอยู่แล้วอะ
เราจะรีบฉีดไปไหนก่อน
อ้าว เออแต่ไม่เป็นไรดีแล้วล่ะอันตี10 วินะ มานามันจะหมดละ
กัน
สวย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 เดี๋ยวรับล่างให้ แว่ยืนเป็นวะ เอาเรื่องอยู่ ได้ล่างได้นะเนี่ย สบายจัดเลยเมื่อเกมนี้ทีมเอาเรื่องอยู่นะ เอ้านาตาย่าฉี่อ่ะ
ไปไหนวะ
โอ้คุณต้นเอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยตัวแพ้เลนอ่ะแต่รำคาญน่ารำคาญจัดอ่ะ ทิปโอไปแล้ว โอเคเพลงออกมา เฮ้ยตามจริงจะไม่เล่นมาหลอดแล้วนะเนี่ยมาเล่นได้ไงวะเกมนี้ ถอยก่อนเด้อถอยก่อน เดี๋ยวรอได้ดาบแดงก่อน จริงๆต้องสลับได้แล้วนะ ซิปอยู่บน โอเคสวยอยู่ คุณพระบนจ้า โอเคได้อยู่ ซิปน่าจะขึ้นมาหรือเปล่า เอาละคุณต้นเล่นสบายละโอ้โหทาร่าเลนล่าง สวยสวยเลย
ที่นาตาย่ามึงรีบฉีดเกิน เล่นเป็นวะเนี่ย
มันกลัว ได้ละเพลงมันน่าจะกลัวเราหรือเปล่า ไปไหนแล้วโอเค เฮ้ยเราจะฉีด ฟิกไปแล้ว ดักตรงนี้ได้นะ โอ้ยน่าเกลียดจัด
โอ้โห ตัวอย่างเหี้ย
มีใครพร้อมเล่นไหมเคลียร์ล่างก่อนก็ได้ บวกดาร์กปะล่ะ ซิปล้างไปละ
มันล้างเหรอ
ล้างไปละ อู้ไม่ตายด้วย ต่อยก่อนนะ เพนเข้า โอเคเรียบร้อย
สวยดิอย่างงี้
เรียบร้อย <laughs> โอเคได้อยู่
วิมันยัดมามันยัดมาหานี่
ได้ป่ะมียกป่ะอุ้ยซิปเฮ้ยได้อยู่แวนช่วยอยู่แวนช่วยอยู่สวย เฮ้ยทาร่าเฮ้ย เอาจัด น่าจะได้กลางนะ เอาดาร์กได้นะพูดถึง เปรี้ยวจัดเลยวะยังชอบเลย โอเคเอาดาร์กได้อยู่อย่าถอยนิดนึง คุณต้นเอาจัดเลยวะ เชี่ยตาย คุณพระ
ไปสักทีแป๊บนึงกูละ
โอเคโอเค คลิปนี้ออกสื่อนะอย่าเซ็นเซอร์ให้ ลำบากอีกแล้วนะลำบากคนตัดนะ มาวะ ซิปก็ซิปเหอะแต่ซับดีจริงหลายช็อตแล้วนะ มีใครเล่นไหม
แล้ว
โอเค เป็น offlane ที่ฟอร์เรนน่าจะปวดหัวมาก เพราะไปกวนตีนเขา
ทำอะไรเลย
จริง ก็ไปยืนไปไอเนี่ยไล่กด ulti บี้อะไรวะบี้เทลอะสบายเลย ทำบนโอ้โหคลิป2ตัวแล้วน่าจะได้บนนะเนี่ย เดี๋ยวยืนคู่กับแบนก่อน อุ้ยเหี้ยเจ็บ เอาใช่เน็ตปิง ไม่ได้วะ ได้อีกหนึ่ง ได้ล่างปะ ได้ล่าง เอากลางได้ปะน่าจะจบไม่ได้วะ เฮ้ยเพลงโอ้โหเชี่ยแรงว่ะ
ดีเทล
เอากลางเอากลางก่อน
ครับ
โอเคหมดหมดหมดเฮ้ยเพนเข้าเอาเฮียเข้าผิดตัวนะ โอเคสวยเหลือฟอร์เรนเอาฟอร์เรนก่อน
จบ
โอเคสวย
ไม่ทำอะไรเลย ตัวนี้ไม่ทำอะไรเลย
ทำดิ ทำรับ damage ไง ไม่ใช่จะป่วนจริงเอาไปตัดคลิปเขาวะ
ไม่ทำอะไรเลย
เอาวะ ทาร่าฟอร์เรน ลำไม่ตาย ราชาก็คือราชา แค่นั้นจริงๆ
โอ้โหฟื้นฟูไปแสนเกือบ120,000อ่ะ
อืม แต่ก็รับ damage เยอะอยู่นะ
ทำไรวะ